สวัสดีด้วย เอ้ย สวัสดีด้วยนะครับ หรือนะฮะ ก็วันนี้กลับมาพบกับรายการ FMTV นะฮะ จำชื่อรายการไม่ได้นะครับผม ก็วันนี้มาอยู่กับเซิร์ฟ Memory เป็น เยอะแล้วก็ผมเป็นแอดมินนั่นเองนะครับ ก็คงจะรู้ดีๆ เอ้ย คงจะรู้อยู่มั้ง นะ ก็ผมเป็นแอดมินนะ และผมก็จะทำกิจกรรมไง ผมก็เลย ดึงมาปุ๊บนะฮะ ดึงทุกคนมานะครับ กิจกรรมเราก็ยังไม่เริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวรอก่อน นะครับผม สำหรับใครที่อยากกลับก็กลับได้นะครับ ก็นะครับผม แล้วเราจะปล่อยกันเลยหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวมีคนทักนะครับ แป๊บนึง จะปล่อยกันหรือเปล่า นะครับ ก็ มีคน เดี๋ยวขอดึงไมค์ก่อน นะครับ ก็เอาใหม่แล้วละกัน มาครับ เปิดแล้วนะครับ ไปกันเลยนะครับ แต่ ทำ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 ไม่มีเสียงเพลงนะ ผมเพิ่ง นักอัดเป็นเฉยๆ ก็เห็น Windows นิดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับผม โปรแกรมอะไรผมใช้ไม่เป็นนะ ใช้แต่นี้เป็นนะครับ ก็ มา กันที่ นี่คือฐานอะไรลาดชันนะฮะ แบบเราต้องใช้กำลังฮะ มันจะมีอยู่2ทาง ด่านที่2มันจะมีอยู่2ทางนะครับ ลงไปก็เป็นน้ำเหมือนเดิม อันนั้นก็ไม่เป็นน้ำนะครับ มันจะมีลาวาอยู่ช่วงนึง อันนี้ก็มาด่านที่3นะ กิจกรรมเราไม่มากเท่าไหร่นะครับ เพิ่งสร้างได้วันนี้เองมั้ง ก็แค่ประมาณชั่วโมงเดียว เอ้ย 30 นาทีเองมั้ง ขี้เกียจสร้างนะครับที่จริง <laughs> ก็สร้างกับแอดท็อปนะฮะ แต่แอดท็อปไม่อยู่นะครับผม ครับที่1ครับ นี่ครับ ไอไมนะฮะ แล้วก็อะไร B A T นะฮะ แล้ว โอ้ สตาร์ก็มีนะครับ เรามาดูด่านที่3กันก่อนนะ โอ้ ดีดีรอนนะครับ ก็ ดีดีรอน แล้วก็อะไรวะ ทีมเหรอ ทีไม่ทามมั้ง ไม่รู้ เอ้ย ไม่ใช่ดิ แล้วก็อะไร อ้ำนะฮะ อ้ำ เราไปกันที่ด่านที่4นะครับ ด่านที่4จะเป็น ประตูแบบ เนิน ซับซ้อนนะฮะ ของน้ำนั่นเองนะครับผม ก็ถ้ามันจะไปด่านที่5ครับผม ก็วัน ก็ เป็นเขาวงกตง่ายๆนะครับ นี่ครับ เขาวงกตของเรา ไม่น่าเฉลย มาแล้วก็มาด่านที่6เลย ซึ่งเหยียบปุ๊บมันจะมียาฮิว 16 วิกับยาวิ่งไวนะครับ เราก็เข้าไปที่ลาวา แล้วจุ่มน้ำด่านเราก็ง่ายๆครับ ก็ลงไปปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บนะฮะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น แอดมินลืมเปิดประตูนะฮะ แอดมินลืมเปิดประตู ขอโทษดีนะครับผม แอดลืมเปิดประตูนั่นเองนะครับ ไม่น่าล่ะ นะฮะก็ โอ้โห เดี๋ยว staff ไม่เกี่ยว นะครับ staff นะฮะเนี่ยฮะ staff game mode ดีรัน game mode นะฮะ นะฮะก็ เดี๋ยว เกี่ยวก็ได้มั้งที่จริงโอ้ยผมมาติดอะไรเนี่ย เกี่ยวก็ได้นะไม่ต้องสงสัยเสียงอะไรนาฬิกามันผมเองนะครับถ้าใครได้ยินก็ ดีไป <laughs> staff เกี่ยวก็ได้นะ staff ก็ไม่มีคน staff เกี่ยวก็ เกี่ยวก็ได้นะครับ staff นะฮะ เกี่ยวได้นะครับ staff สำหรับ วันนี้เราก็จะแจกของจะไม่แจกพวกนี้ครับพวกนี้ game mode ครับ game mode ครับอันนี้ staff ครับ staff นะฮะ แล้วอันนี้ผู้เล่นนะครับผู้เล่นเราก็จะแจก บล็อกเพชร 2-3 บล็อกนะฮะแล้วก็โพ ฐาน ประมาณ 3 อัน แล้วก็ นะฮะแล้วก็ชุดนะฮะ นี่นะฮะ โอ้ คุณอ้ำนะฮะได้เป็นที่2แล้วนะ ว่าเขาเป็นได้ไงโอ้โห ไม่มีคน ผมแจกให้เขาไปแล้วกันนะฮะ ในเมื่อเขาเป็นที่2นะฮะเราก็ต้องแจกอันนี้ลาพิสนะครับ แล้วก็ อันนี้อีกประมาณสัก5อันนะครับผม <laughs> ขออภัยจริงๆนะฮะมันมา แล้วก็นี่นะครับผมก็ โพฐาน2อันพอแล้วก็เพชรอีก2บล็อกแค่นี้นะฮะก็หมดลงหมดเรียบร้อยนะฮะหมดครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ลากันด้วย ทีมงานของทางเซิร์ฟ Memory นะฮะ สำหรับ ใครที่ว่าเซิร์ฟเราเกรียนอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ แป๊บหนึ่ง